น้องแมวจับลูกงูมาทุกคนแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่างู เขาคืองูอะไร ไม่รู้จักชนิดของงู ตุ้ยจ๋าปล่อยเข้าไปเหอะ ปล่อยเข้าไปเหอะลูก นี่งูงูชนิดนี้งูอะไรทุกคน มาขอความช่วยเหลือแน่ๆเลย ปล่อยเข้าไปเหอะลูก ตุ้ยจ๋าตุ้ยจ๋า งูอะไรทุกคน ตัวเล็กๆสงสัยจะ ไม่รู้จักเนาะ คืองูอะไรนะใครใครรู้จักบ้างดูดูแค่นี้ ดูออกไหมว่าเป็นงูอะไร แต่ก็เป็นลูกงูเนาะ ตุ้ยก็ไม่ยอมซะด้วยสิ ปล่อยเข้าไปได้ไหมลูกตุ้ยจ๋า เออไล่เขาเข้าไปในป่าแล้วลูก ปล่อยเข้าไปนะปล่อยเข้าไปนะ <coughs> ยอมที่ไหนแล้วนั่นนะ เอามาอีกแล้ว เราจะช่วยดีไหมเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่างูตัวนี้มันเป็นงูพิษหรือเปล่านะ ถ้าเป็นงูพิษเราก็ไม่อยากจะช่วยนะเพราะว่าอยู่บริเวณบ้าน ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นงูพิษหรือเป็นงูที่ไม่มีพิษ มีน้องแมวก็ดีนะทุกคน เวลามีงูผ่านมาบริเวณบ้าน น้องแมวเขาก็ จัดการให้หมดเลย เขาก็พยายามหนีอยู่นะแต่ ถ้าเราจะช่วยเราก็ไม่แน่ใจว่าเขามีพิษหรือเปล่า ถ้าเป็นงูมีพิษ ถ้าเราปล่อยไปแล้วเขาจะมาอีกไหม ไม่ยอมด้วย พอยังลูก ปล่อยเข้าไปไหมน่ะ ไม่ยอมอีกแล้วไม่ยอมอีกแล้ว เราก็ไม่แน่ใจจะช่วยดีไหมทุกคน ช่วยดีไหมคะ